ครับฟอร์ซ่าอ้อมน้อยครับเดี๋ยวมาดู นาซิ่ง เป็นสติ๊กเกอร์งาน 8D ครับไปจนถึง บางโคลนแล้วนะครับลามแล้วลำนี้ <laughs> โอ้โหแม่หน้าซิ่งสวยมากเดี๋ยวมีรีวิวใหญ่อีกทีครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับกับฟอร์ซ่า อ้อมน้อย หน้าซิ่ง หน้ามาแบบล้นๆเลยนะ ก็รับมารับสติ๊กเกอร์ชุดนี้ 1,500 บาท ใช่ไหมฮะโอเค ได้แบบนี้ไปเลย แล้วก็ชุดบางโคลนครับคุณแต่งเดือน บางโคลนชุดหน้า ราคาถามคุณแต่งเดือนเลยนะ ครับฝาเดินไม้โอ้โหสวยมาก ไฮบริดท้ายครับเป็นดำปี โอ้ยแน่นแน่น แน่นจัดแน่นจัด ขอบคุณฟอร์ซ่าจาก อ้อมน้อยครับ โอเคครับ ครับเสร็จแล้วใส่ชิวจะเป็นแบบนี้เลยฮะ หนึ่งเดือนขอสติ๊กเกอร์ แหม หล่อจริงสวยครับสวยจริงๆนะฮะ แล้วก็พวกน้ำพวกท่าไม่เอาแล้วนะครับผ้าเช็ดเก็บง่ายมาก โอเคครับ